สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม Pixel NFT กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับคงจะส่งออเดอร์ด้วยนะครับ แล้วก็ ทำฟาร์มไปด้วยละกัน พอดีผมเพิ่งซื้อ เมล็ดมาลืมไปนะครับ ว่าจะส่ง ออเดอร์ด้วย ก็เลย วางแผนอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่มีช่องในการที่จะใส่ ของ ในการส่งออเดอร์นะครับไม่เป็นไร เอานี้แล้วกัน ข้างล่างเราโดนเหมาไว้หมดแล้วนะ ไม่เป็นไร เราเอาข้างบนก็ได้ เพราะว่าของผมปลูก tier 3อยู่เลย นะครับ เดี๋ยวใช้ เมล็ดไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปส่งออเดอร์กัน นะวันนี้ก็ยังไม่ได้ส่งเลย แล้วก็ วันก่อนนะครับที่ผมลงคลิปไปนะครับ ราคา VIP ลงปรากฏว่าวันนี้ราคาขึ้นอีกแล้วนะครับ นะเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะถ้าผม ยังจำได้นะ ผมจะเข้าไปดู ราคาให้ก่อนนะ เห็นแวบๆแล้วล่ะนะครับว่าราคา VIP ขึ้นมาละ เพราะนั้นก็ อย่างที่เคยบอกไปเนาะว่ามันอาจจะต้อง เหมือนเก็งกำไรอะนะครับ เพราะมันจะมีบางช่วงเนี่ยที่ราคาขึ้นบางช่วงก็ราคาลง นะครับ อันนี้จะต้องรอจังหวะดีๆแล้วกันนะครับ ผมอาจจะโชคดีที่นึงที่ ได้ในช่วงที่ราคาลง แต่ก็ไม่คิดว่า ราคามันจะขึ้นขนาดนี้ไง นะครับ ก็อาจจะ คิดว่าจะลงอีก คิดว่าจะลงไปแถวๆ240 กว่าๆอะไรเงี้ย แต่ผมกลัวว่า มันจะใช้เวลาหลายวัน นะครับสำหรับ VIP 3 เดือนนะ ผมกลัวว่ามันจะใช้เวลาหลายวัน แล้วผม VIP ผมจะหมดแล้วอะนะครับ ผมเหลืออีกแค่ พรุ่งนี้มั้ง พรุ่งนี้ผมหมดแล้วนะครับ VIP ผมหมดแล้ว แต่ผมยังไม่เติม นะครับ ผมจะยัง คือผมซื้อทิ้งไว้อะอยู่ในตัวเนี่ยแหละ แต่ผมยังไม่กดเติม เดี๋ยวผมรอดูก่อนว่า มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม คือยังแบบยังปลูกยัง ทำอะไรได้แบบประมาณนี้อยู่ไหม ถ้ายังทำได้ก็โอเคครับ ส่วนเรื่องของการที่จะต้องเข้าไปเอาenergy หรืออะไรเนี่ย ดูตามความเหมาะสมดีกว่านะครับ เพราะว่าอย่างช่วงนี้เองผมก็อาจจะมีเวลาเล่นน้อยด้วย เพราะว่า ติดงานที่ออฟฟิศค่อนข้างเยอะนะครับ วันหนึ่งผมเข้ามา ปกติเนี่ยจะพยายามเก็บให้ได้3รอบนะครับ บางวันก็เหลือแค่2รอบบางวันก็รอบเดียวด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าติดงานช่วงรอนะครับ เดี๋ยวเราเพราะว่าเราปลูกอันอื่นไม่ได้เนาะข้างล่างเขาเหมาหมดแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไป แวะไปดูราคากันนิดนึงก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปส่งออเดอร์กัน โอเค มาถึงนี้แล้วนะครับ ก็ไปดูกัน นี่ ราคา VIP ผมพูดถึงเฉพาะราคา 3 เดือนเนาะ นะครับ วันนี้ 286 ไปแล้วนะครับ วันที่ผมซื้ออยู่ที่ 252 ก็เท่ากับว่าขึ้นมาอยู่ 34 แล้วส่วนต่าง 34 ถือว่าเยอะมากนะ เกิน 10% นะครับ ถือว่าเยอะมากเลย เนาะ เหมือนเราซื้อของสมมุตินะ เราซื้อของ 1,000 เนี่ยขึ้นมา 10% ก็ประมาณ 1,100 ก็ถือว่าเยอะนะครับ เนาะ อันนี้ก็ต้องคอยเก็งกำไรแล้วกันนะครับ เรื่องตรงนี้นะครับ ก็คอยเข้ามาเช็คคอยเข้ามาดูแล้วก็ กะเกณฑ์เอาผมเองผมไม่ได้มากะเกณฑ์จาก ไม่ได้มากะเกณฑ์จาก ตั๋ว VIP หรืออะไรเงี้ยนะครับ คือผมจะดูจากราคาตลาดเนาะไม่ได้ค่อยได้ดูเหรียญ VIP ไม่ค่อยได้ดูเหรียญ Pixel ด้วย จะไปดูเหรียญภาพรวมมากกว่า คือผม ตั้ง alert ไว้ในแอปอะไรเงี้ยนะครับ ในมือถือว่าถ้าเกิดเหรียญ Bitcoin ผมเน้น Bitcoin เนาะ เหรียญ Bitcoin เนี่ยมีการ สวิงขึ้นสวิงลงแรงหรือเท่าไหร่เนี่ยมันจะคอยเตือนมา แล้วจะคอยดูจังหวะว่าถ้ามันลงไปถึงเท่านี้แล้วเนี่ย นะครับ เรากะเกณฑ์ว่าราคา VIP มันจะเป็นประมาณไหน นะครับ อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ จริงๆคือมันส่งผลถามว่าทำไมต้องดูเหรียญ BTC คือจริงๆดูเหรียญไหนก็คล้ายๆกันนะครับ หมายถึงเหรียญใหญ่นะ มันจะส่งผลต่อเหรียญเล็กด้วยนะครับ ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเราไป ส่งออเดอร์กันหน่อย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ส่งเลย นะครับ ก็มัวแต่ ฟาร์มอยู่ นะครับ จริงๆถ้าเกิดว่าผม มาซื้อวันนี้นะ เผลอๆเหรียญเกือบจะไม่พอนะ โอเค เปิดมาดูหน่อย มีอะไรบ้าง วันนี้ไม่ได้เปิดเลย นะครับ โอเค ส่งนี้ไปก่อน เดี๋ยวผมไปเอาของที่อยู่ในคลังมาก่อน คือเสียดายผมลืม นะครับ ซื้อเมล็ดไว้เยอะเลย นะ เดี๋ยวผมเอามาใส่ช่องก่อน เฮ้ย ทำไมมันเหลือแค่นี้อ่ะ ไม่พอเนี่ย อันนี้เยอะละเอานี้บ้าง ฟักทอง แครอท ข้าว แล้วก็พวกเนี้ย รู้สึกจะมีไม้ด้วยใช่ไหม แล้วก็มี butter berry เฮ้ย butter berry ตอนนี้มันไป tier 4แล้วเนาะ โอเค อ่ะ อันนี้มีอยู่ อ่ะ เอานี้ ดึงมาหน่อยนะครับ แตงกวา โอเค อ่ะ ช่องยังไม่เต็ม โอเค เอาอะไรดี เอาเมล็ดตรงนี้แล้วกัน แล้วก็อันนี้ เลตฟุต อ่ะ โอเค น่าจะพอไหม อ่ะ อันนี้ด้วย เผื่อไว้ เผื่อต้องส่ง โอเค อ่ะ เริ่มส่งกันเลยครับ โอเค น่าจะส่งได้หมดครับ ราคาไม่แพงมาก ส่งไปเลย นะ เดี๋ยวรอมารีนะครับ ดูว่าจะมีโอกาสได้เหรียญ Pixel บ้างไหมนะครับ เหรียญจะขึ้นมาบ้างไหม โอเคนะ เหลือ10กว่าวิ วันนี้ยังไม่ได้นอนนะ ยังไม่ได้นอนบนเตียงนี้ ถ้าเกิดนอนผมก็จะกลายเป็น 975 มันก็ปิ่มๆแล้วอะเดี๋ยวผม ช่วงรอขอโทษที ขอไปที่ฟาร์มก่อน แล้วขอไปเก็บก่อน เพราะว่าตอนนี้คนเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไม่เก็บแล้ว มันจะเสียมารยาทเนาะ เราปลูกทิ้งไว้อะนะครับ โอเค ไปต่อครับ ตอนนี้คนกำลังเยอะเลยนะครับ ช่วงนี้กำลังพีค บางช่วงก็จะโล่งเลยนะครับ ไม่มีใครมาเลย บางช่วงก็เนี่ย คนเยอะนะครับ 3-4 คน 5 คน อยู่ในแลนด์เนี้ย โอเค โอเค not enough space นะครับ ไม่พอ ไม่เป็นไร มันเต็มอะครับ ช่องมันเต็ม โอเค ซื้อเมล็ดมาเยอะไปหน่อยครับ ลืมไปนะครับ ต้องไปส่งออเดอร์ด้วย อ่ะ เดี๋ยวอันนี้เก็บได้ละ แต่อาจจะเก็บได้ไม่หมดนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะเต็มช่องอีกแล้ว โอเค ไป เราไปเริ่มด้านบน เอ๊ะ ผมว่าไอ้ที่มันมีปัญหาเรื่อง ค้างบ้างอะไรบ้างเนี่ย ผมว่ามันเหมือนมันแก้เรียบร้อยแล้วนะ เรื่องพวกปลูกไม่ได้ด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะครับที่มันเป็นบั๊กผมว่ามันน่าจะเรียบร้อยแล้วเพราะว่าตอนเนี้ย ผมก็ยังใช้ ตัวนี้อยู่นะตัว PGA อยู่แต่ปรากฏว่ามันก็ใช้ได้ปกติแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร จะบอกว่าเป็นเกมที่เล่น ไม่นานก็ไม่ใช่นะ เดี๋ยวนี้ Energy เนี่ย 1,000ใช่ไหมครับต่อ1รอบใช่ไหม ใช้เวลาในการ ใช้ทั้งหมดเนี่ย นะครับ เพื่อเป็นการปลูกพืชเนี่ย ผมว่ามีเป็น10นาทีอยู่นะครับกว่าจะใช้ หมด 1,000 อ่ะเพราะว่าคือเราเร่งไม่ได้ไงเราก็ต้องเดินแบบเนี้ยเดิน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 ไปเรื่อยเดินตอนแรกก็คือ ปลูกใช่ไหมโรย เมล็ดก่อนนะครับถัดไปก็คือรดน้ำเสร็จก็ไปเก็บเกี่ยวใช่ไหมมันก็เลยแบบ มันใช้เวลาเหมือนกันนะ มันใช้เวลานานเหมือนกันนะอย่างเช้าๆแบบรีบๆอะครับ ปรากฏทำไม่ทันนะครับมัน เพราะว่าเช้าๆเนี่ยนะครับตื่นมาเนี่ย energy มันจะเกือบเต็มใช่ไหมพอ energy เกือบเต็มเราต้องใช้ก่อน 1,000 นะหรือเกือบ 1,000 แล้วก็ไปเก็บมาอีกทีหนึ่งใช่ไหมพอไปเก็บมาอีกทีหนึ่งเนี่ยได้มาอีก 1,000 เนี่ย มัน คือทั้งหมดอะรวมแล้วมันประมาณ 2,000 ใช่ไหม energy อะมันใช้แทบไม่หมดครับคือมันใช้เวลานานถ้าใช้คือใช้หมดอะแต่ใช้เวลานานมาก ก็เลยบางครั้งแบบช่วงเช้าๆเสียดายมากเลยนะครับเดี๋ยวคงจะต้อง ปรับเวลาใหม่ละอาจจะต้องตื่นเช้ามากขึ้นนะครับนิดนึงนิดนึง นะครับสักครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยน่าจะเพียงพอเนาะ คือมันเสียดาย energy ไปครับ จริงๆถ้าใช้นะถ้าใช้ช่วงเช้าอะหมด 2,000 นะ แล้วช่วงระหว่างวันเนี่ยก็คือปล่อยให้มันเติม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 มาแล้วเรา พอมีโอกาสเข้ามาอีกสักหน่อยนึง มาใช้ energy เนี่ยผมว่าน่าจะดีนะคือวันหนึ่งเผลอๆจะได้3รอบ4รอบคงไม่ได้หวังนะครับเพราะว่า4รอบมันแบบมันรู้สึก มันยากเกินไป แต่มันต้องเป๊ะจริงๆนะเราเล่นแบบไม่ได้ ตึงขนาดนั้นอ่ะไปดูของดีกว่า ไปดูออเดอร์กัน ส่งอะไรได้บ้าง เฮ้ยวันก่อนเห็นเพื่อนโพสต์ ในกลุ่มอะนะครับ เห็นใจมากเลยอะส่งไปเป็น100ออเดอร์เลยอะ เหรียญไม่ออกเลย ผมมาส่งสัก30มันไม่ออกผมก็พอละ ไม่เอาต่อละ เหมือนเดิมนะครับ ช่วงรอผมขอ ไป นอนหน่อย นอนในเกมนะ ไม่ใช่นอนของจริงนะ ก็จะได้ Energy อีก 300 นะครับ จะได้เอาไปทำฟาร์มต่อ ช่วงนี้เสียงดีขึ้นหน่อยนึงแล้วนะครับ จากไม่ค่อยสบาย ทำให้ เว้นช่วงการอัดคลิปแล้วผมอัดได้แป๊บเดียวด้วย อัดได้ประมาณสัก10กว่านาทีเอง เพราะว่า คือมันจะคอยเหมือนคอยจะไอตลอด คือเวลาเราพูดเยอะๆใช่ไหม มันเหมือนมันจะไอ นะครับ วันนี้ดีขึ้นนะครับ ได้พักผ่อนเยอะขึ้นหน่อยก็ เสียงกลับมาดีขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่หายดี 100% นะ โอเค มาละ พูดถึงเรื่องเซิร์ฟเวอร์ ผมว่าเซิร์ฟเวอร์เริ่มดีขึ้นนะ เรื่องความหน่วงเรื่องอะไรเนี่ยถือว่าน้อยลงกว่าเดิมเยอะเลย โอเค ไม่มีนะ ผมส่งไปเรื่อยๆนะ ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ ผมส่งไปก่อน เนี่ย เดี๋ยวผมเอาไม้ไปด้วย ไม้เนี่ยส่งหมดเลย 3,000 3,000 อ่ะ เยอะไปหน่อย เอาแค่ โอ้ หมด ไม้หมด เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บหนึ่ง ผมเอาเนี้ยเก็บไว้ดีกว่า ผมไม่ขาย ผมเอาเนี้ยเก็บไว้ สล็อตเมทัลนะครับ ผมเอาเนี้ยเก็บไว้นะ ปึ๊บ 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 12 ผมเก็บไว้สัก นี่มันแบ่งไม่ได้นะวะ ตามนี้นะครับ แล้วก็ เหลือช่องว่างใช่ไหม ช่องว่างอยู่ 3 ช่อง โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปดูก่อนครับ รีได้อะไร ปึ๊บ เหมือนเดิมครับ ไม่ได้เลย ไม่เป็นไรครับ เราไปต่อครับ ไม้ผมหมดยังอ่ะ ไม้เหลืออีกหน่อยนึง เดี๋ยวผมไปตัดก่อนนะ ไม่ซื้อนะ ขี้เกียจซื้อ เพราะว่าจะเอาเลเวลด้วย เลเวลฝั่งไม้ด้วย โอเคครับ ขึ้นมา ไปเฉาะไม้กัน เป็นการใช้ energy ไปด้วย อาจจะไม่คุ้มค่านะ แต่ว่ามันได้เลเวลเนาะ แล้วเดี๋ยวผมตัดตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็คงจะไปดูออเดอร์อีกรอบหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวไปเก็บเกี่ยวผลผลิตกันที่เราปลูกไว้เมื่อสักครู่ วันนี้มีเสียงแล้วก็คลิปอาจจะนานนิดนึงนะครับ ไม่รู้จบเมื่อไหร่นะ ก็เมื่อไหร่เมื่อนั้นนะ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ไป เหลือ200กว่า ได้ไม้ขึ้นมาเยอะไหมอ่ะ โอเค มาเป็น88ละ ไปดูออเดอร์ต่อครับ ไม่มีจริงๆนะเดี๋ยวเชื่อ โอเค อ่ะไปต่อครับ ถ้า Energy เหลือเยอะผมจะไปเก็บน้ำผึ้งนะ8ช่องแต่ว่า Energy เหลือน้อยละไม่เอา ไป นี่ ข้างบนเหมือนเราจองเลยนะ ทางเจ้าของ แลนด์เนี่ยเขาจัดใหม่นะครับจัด layout ใหม่นะ เมื่อก่อนจะแบ่ง tier 3 tier 3อยู่ด้านบนเหมือนเดิมแหละแต่ว่า ผมว่า tier 3มันจะเป็นแบบแนวตั้งมากกว่านี้นะครับอันนี้จะเป็นแนวนอนเลยก็คือหมายถึงตอนวิ่งนะวิ่งแนวนอน แล้วก็ tier 4เยอะขึ้น เยอะกว่าเดิมมากเลย ดีครับคือการที่มี tier 4มัน คน tier ต่ำๆสามารถปลูกได้ด้วยคน tier สูงๆก็สามารถปลูกได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมตินะสมมติคนอยากจะปลูก tier 4แต่ว่า land นั้นเนี่ยมีเฉพาะ tier 2สมมตินะหรือ tier 3เนี่ย คือมันปลูกไม่ได้ นะครับ โอเค ประมาณนี้ เหลือ energy อยู่ประมาณสัก100โอเค เอาใช้ให้หมดเลยแล้วกันนิดนึง วิ่งอีกหน่อยนึง เกรงใจคน ข้างล่างเหมือนกันนะเขาก็ คือคนเริ่มเยอะแล้วอะนะครับ แบ่งๆกันนะ ผมไม่เปิด กระเป๋าอะนะครับ เป็นแบบช่องเต็มนะ ไม่เปิดแบบนี้ขึ้นมานะครับ ผมปิดนี้ แล้วผมเลื่อนเอานี้เอา แบบนี้ เพราะว่า มันบัง คือเวลาเปิดขึ้นมาใช่ไหม เนี่ยมันบังเลย บางครั้งแบบเนี่ยจะเดินเนี่ยมันก็ลำบาก จะคลิกอะไรมันก็ลำบาก ก็เลยใช้วิธีนี้เอาครับ ซ่อนเอา แล้วก็กด จริงๆเรากด เดี๋ยวนะ เนี่ยเรากดแท็บก็ได้ บนคีย์บอร์ดนะครับ เรากดแท็บ เห็นไหมมันก็เปลี่ยนให้ได้นะครับ ประมาณนี้ โอเค ช่วงรอ ไป กลับไป อีกนิดนึง ส่งออเดอร์รัวๆเลยนะครับ ตอนนี้ ได้ไหมเอ่ย 31 ไปแล้ว ผมคงจะพอแล้วล่ะนะครับ วันนี้ไม่ได้อีกแล้ว เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเหงาๆหน่อย โอเค แหมเหมือนเดิมนะครับ ส่งอีกหน่อย อ่ะ ฝืนส่งไปหน่อยครับ ราคาไม่แพงมาก กลับไปที่แลนด์นี้ ไป เดินขึ้นไปครับ ดึกๆผมอาจจะเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะ รอคนน้อยๆหน่อยอีก10กว่าวินะครับ เดี๋ยวรอเก็บ แล้วก็เดี๋ยวผมคงจะพอแล้วล่ะตรงนี้ ถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวผมก็จะเอาพวกเนี้ย เอาพวกไอเทมพวกเนี้ยไปเก็บที่เดิมนะครับ ใส่ในกล่องเก็บไว้นะครับ โอเค อ่ะ ไป ปึ๊บ อ่ะ กรรไกรตัดหน่อยไม่พอ เดี๋ยวจะเดินไม่ได้ เดินช้าละ โอเค แพนเค้กเหลือไหมอ่ะ กินแพนเค้กหน่อย ให้มันเดินเร็วๆหน่อย มันเดินช้าแล้วมันหงุดหงิด โอเค ไป ผมซื้อแพนเค้กติดไว้ก็คือแบบเนี้ย แบบคอยเติม energy เวลาที่ energy มันหมด คำนวณผิดอะไรเงี้ย มันหมดเกลี้ยงเลย เอาของไปเก็บครับ เอาของไปเก็บ ฮันนี่เก็บไว้เผื่อทำไวน์ ชึบ นี่เก็บ อันนี้เก็บหน่อย โอเค นี่เอาไปขาย อันนี้เก็บ เก็บ อันนี้ขาย อันนี้เก็บ เก็บหน่อย เต็ม เก็บรัวๆครับ ที่สอง ปึ๊บ ไม่พอล้น โอเค เก็บเรียบร้อยแล้ว ก็จะโล่งๆหน่อยครับ เปิดมาปุ๊บ จะโล่งๆหน่อย เดี๋ยวที่เหลือก็ไป ขายบ้างอะไรบ้างนะครับ อ่ะ ดู ปึ๊บ อุ้ย ได้มาแล้ว หลุดมา 0.5 <laughs> ไม่คุ้มครับ ไม่คุ้ม อ่ะ ผมไม่ส่งแล้วกันอันนี้ นะครับ ปล่อยไป โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ส่งไม่ได้ เหรียญ Pixel เลยนะครับ แล้วก็มาทำฟาร์มให้ดูเนาะ ก็น่าจะประมาณนี้ปลูก สล็อตเมทัล กันนะครับ ก็เป็น ชาวสวนชาวไร่เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ